สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันสบายๆสไตล์ Sinee นะคะ วันนี้เรามาทำก๋วยจั๊บญวนทานกันดีกว่าค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีไม่กี่อย่างเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้มน้ำซุปก่อน ปรุงรสด้วยน้ำตาล รสดีเกลือนะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำก๋วยจั๊บญวนทานกันนะคะ เอ่อ ทำ ทำทานในครอบครัวนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ กระดูกนะคะ เราใช้กระดูกซี่โครงอ่อนนะคะ หนึ่งกิโล ปรุงรสด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เราก็เคี่ยวกระดูกเนี่ยค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ อาจจะใช้เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้กระดูกเขาเปื่อยนะคะ หมูก็ปรุงรสด้วยซอสน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็พริกไทย ตามส่วนผสมนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนผสมเราก็จะมีหมูสับ หมูยอนะคะ อ่า แล้วก็เส้นก๋วยจั๊บอะค่ะ มีขายทั่วไปตามท้องตลาดแล้วแต่ ใครชอบยี่ห้ออะไรก็หามาทานกันตามสะดวกเลยนะคะ ผักนะคะ วันนี้เราใส่ต้นหอมกับผักชีฝรั่ง กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็พริกป่นคั่วค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวหมูเปื่อยแล้วด้วยนะคะ ต่อไปเราก็ใส่หมูบดลงไปที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ วันนี้นะคะ อากาศเย็นๆหน่อยนะคะ ทำก๋วยจั๊บญวนทาน อืม ก็อร่อยดีนะคะ รสชาติของก๋วยจั๊บญวนเนี่ยก็จะเป็นของอาหารเวียดนามนะคะ แต่ว่าเราก็ลองทำทานได้ไม่ยากนะคะ ต่อไปใส่หมูยอนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบน้ำนะคะ แบบเป็นน้ำใสๆกว่านี้นะคะ เราเอาเส้นเขาเนี่ยไปล้างน้ำก่อน เพื่อให้แป้งเขาออกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาเส้นมาต้มลงนะคะ น้ำก็จะไม่ข้นมาก สีมันก็จะแบบใสๆ เป็นน้ำซุปใสๆ แต่ถ้าใครชอบแบบ แบบความเข้มข้นเข้มข้นสไตล์ สไตล์แบบของเวียดนามอะนะคะ เขาก็จะประมาณอย่างนี้ ไม่ต้องล้างแป้งเลยค่ะ เอาใส่ลงไปเลย วันนี้เราใช้ สาม ห่อเลยนะคะ เส้นของเขานะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือ จะมีความใส ถ้าสุกแล้วนะคะ จะมีความใสออกด้านข้างนิดหน่อย ไม่ต้องคีบ ไม่ต้องต้มนานนะคะ เพราะว่าต้มนานเดี๋ยวเส้นเขาจะเปื่อย แล้วจะไม่มีความเหนียวนุ่ม อาจจะไม่อร่อยเท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวเรามาตักแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ทานกันดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อากาศเย็นๆนะคะ ซดน้ำร้อนๆเนี่ยฟินมากเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะ เส้นก๋วยจั๊บก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยในห้างสรรพสินค้า แมคโครอะไรมีหมดนะคะ ถ้าใครชอบแบบหอมๆ รสชาติหอม เราอยากอาจจะใส่เห็ดหอมเพิ่มความหอมเข้าไปได้อีกนะคะ ปรุงรสนะคะ ก็คือตามนี้เลย ตามที่เราเขียนเครื่องเคียงไว้นะคะ ก็คือ เอ่อ กระเทียม พริกนะคะ แล้วก็ต้นหอม ผักชีฝรั่งนะคะ บีบมะนาวเลยค่ะ อย่าลืมใส่พริกไทยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไปทานกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ Sinee ก็ได้มาแนะนำสูตรดีๆ เป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ยังไงถ้าทุกคนถูกใจนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Sinee ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ